สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอนก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะถามมาว่า เวลาผสมสีนะคะอยากจะได้สีดำนะคะทำยังไงบ้างนะคะ วันนี้แอนก็เอาสูตรผสมสีดำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะเราจะใช้ทั้งหมดนะคะ3สีนะคะถ้าใครใช้สีน้ำนะคะก็จะมีสีแดงสดนะคะสีเหลืองมะนาวนะคะแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ใน3สีนี้นะคะให้ใช้ทั้งหมดนะคะอย่างละ30นะคะอย่างละ 30% เท่ากันนะคะมีสีหนึ่งนะคะที่ใช้ทั้งหมด 40% ก็คือ สีน้ำเงินนะคะเอาเพิ่มสีน้ำเงินไปมากกว่า2สีนี้นะคะเราก็จะได้เป็นสีดำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาชั่งแป้งอาลัว150 กรัมนะคะใส่สีแดง20หยดสีเหลือง20หยดแล้วก็สีน้ำเงิน20หยดนะคะ ผสมเกลี่ยให้เข้ากันนะคะแล้วก็เติมสีน้ำเงินไปอีกนะคะ 15-20 หยดนะคะพักแป้งสักครู่นะคะสีเขาจะเข้มขึ้นถ้าไม่พอเราเติมได้ค่ะลองทำกันดูนะ